ดีค่ะมาพบกับหญิงแป๋วให้คำปรึกษาด้านประกันภัยนะคะ จากที่มีคำถามเข้ามานะคะว่าถ้าไม่มีใบขับขี่นะคะพรบจะคุ้มครองไหมก็นะคะสำหรับการที่เราไม่มีใบขับขี่นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องเสี่ยงมากๆในการขับรถนะคะแล้วพรบที่เรามีจะคุ้มครองไหมคลิปนี้มีคำตอบค่ะเบื้องต้นเลยนะคะเรานะคะพรบถือว่าเป็นพระราชบัญญัติที่คุ้มครองเบื้องต้นให้กับผู้ประสบภัยนะคะนั่นคือหมายถึงว่าจะคุ้มครองให้กับผู้ประสบภัยนะคะเบื้องต้นเลยก็ในส่วนของส่วนแรกคือค่ารักษาพยาบาลนะคะบาดเจ็บก็คุ้มครองที่สูงสุดไม่เกิน 30,000 บาทและถ้ามีการเสียชีวิตหรือว่าสูญเสียอวัยวะก็คือจะไม่เกิน 35,000 บาทส่วนแรกนะคะเบื้องค่าเสียหายเบื้องต้นรวมก็คือคุ้มครองไม่เกิน 65,000 บาทเท่านั้นเองค่ะแล้วถ้ามีการพิสูจน์ถูกผิดแล้วนะคะก็ถ้าเราเป็นฝ่ายถูกก็จะคุ้มครองสูงสุดถึง 504,000 บาทกันเลยทีเดียวในการทำประกันพรบนั่นเองนะคะเพราะฉะ